อักษรไทยมาจากไหน เพื่อนบ้านบางชาติเจ้าก็บอกว่า ก็ลอกเขมรมาไง แต่ความจริงแล้วเรื่องมันยาวกว่านั้นเยอะครับ เพราะต้นตระกูลจริงๆ ของอักษรไทยไม่ใช่เขมร แต่เริ่มตั้งแต่พราหมีของอินเดียเมื่อกว่า สองพัน ปีมาแล้ว พัฒนาเป็นคุปตะ ปัลลวะ มอญโบราณ เขมรโบราณ แล้วจึงมาถึงอักษรไทยสุโขทัยในพศ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ใช่ครับ อักษรไทยผ่านมือเขมรก็จริง แต่มีการอัปเกรดระบบเหมือนอนาล็อกมาสู่ดิจิตอลให้รองรับเสียงภาษาไทย เช่น เพิ่มวรรณยุกต์สี่รูปที่เขมรไม่มี จัดระบบพยัญชนะสูงกลางต่ำ และสร้างสระพิเศษอย่างรึ รือ ลึ ลือ เรียกได้ว่าถ้าอักษรเขมรโบราณเป็นทีวีอนาล็อก ไทยก็ปรับปรุงเป็นสมาร์ททีวีที่ตอบโจทย์ความเจริญของไทย ส่วนเรื่องภาษา ภาษาไทยกับเขมรคนละตระกูลเลยครับ ถ้าเขมรบอกว่าไทยลอกอักษรเขมร ก็อาจตอบกลับเบาๆได้ว่า ก็เป็นเหลนของอักษรพราหมีทั้งคู่ หรืออาจเป็นทายาทของอักษรอียิปต์โบราณเลยด้วย ติดตามเรามี อี พี ต่อไป